สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มี map หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมาเล่นนั่นเองนะซึ่งเป็น map obby จักรยานนั่นเองนะครับซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะเออก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะชื่อ map ไว้ละกันนะครับเผื่อใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนั่นเองนะโอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับโอเคไปตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ด่านแรกนะหรือว่าเป็นล็อบบี้นั่นเองนะซึ่งตอนนี้ชุดผมมันบั๊กนะเออมันไม่ยอมใส่ให้ผมอะดูดิทุกคนมันมีสองชุดเลยนะครับซึ่งมันเป็นชุดติดตัวกับชุดแบบเออมันเป็น สาม ดี นะโอเคมาเฮ้ยเลือกสีจักรยานได้ด้วยเหรอฟรีเหรอโอเคมาฟรีหนึ่งอันลอง spin ดูได้อะไรได้อะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ทุกคนได้สีจักรยานนะเฮ้ยจักรยานเรืองแสงเช็ดเข้โคตรเท่ครับเป็นไงเพื่อนจักรยานเราเท่ไหมเฮ้ยเพื่อนถืออะไรวะน่ะ เพื่อนถืออะไร <laughs> โอเคมาเราจะมาลองเล่นกันดูนะธงน่าจะเป็น checkpoint นะครับทุกคนมันไม่สามารถเบรกได้นะครับเออ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ฟืบอ๋อง่ายๆครับชิวๆชิวๆ เฮ้ยเหมือนจะง่ายนะ เหมือนจะง่ายครับเหมือนจะง่ายเฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ยผมเห็นเพื่อนแล้วเพื่อนรอด้วย นี่โดดไปเอ้ย <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่ฮึบฮึบตรงนี้ตรงนี้ต้องโดดเหรออึ๊บอึ๊บเฮ้ยจักรยานผมเปลี่ยนสีเองเหรอ เอ้ยอย่างเท่ จักรยาน อาร์ จี บี เหรอเฮ้ยเจ๋งอ่ะ ฮึบฟุบโอ้ย <laughs> อุ้ยล่วงเลย ฮึบโอเค ชิวๆครับยังชิวอยู่ยังชิวอยู่ ฮึบ โอ้โหโอ้โห ตรงนี้ยากนิดนึง ปึ๊บโอเครอดมาแล้ว มาเพื่อนเดี๋ยวพี่จะโชว์ step ให้ดูโอ้ย <laughs> โอ้โหไม่น่าพูดจะโชว์ step เลย นี่เฮ้ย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 ฮุบ โอ้โหล่วงเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ปึ๊บเอ้า มันมีช่องเหรอ <laughs> โอ้โหไม่ทันดูครับไม่ทันดูฮึบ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอดรอดรอดได้อย่างชิวๆฮึบ นี่โอเค ฮึบปึ๊บ ฟึบเฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นตรงนี้ต้องค่อยๆฮึบอุ้ยอุ้ยเบรกไม่ได้ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ เดี๋ยวเราตุยนะฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บ โอเครอดแล้ว มาเรื่อยๆครับเรื่อยๆฮึบตรงนี้โดดฟืบฟืบนี่บึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โหรอดมาได้แบบวุดวิดเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นตรงนี้ต้องใจเย็นครับปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆกระดึบไปค่อยๆกระดึบไปไม่งั้นเดี๋ยวร่วงนะยิ่งรีบนี่ยิ่งหล่นดูสิเมื่อกี้ผมเกือบได้มอไซค์แล้วอ่ะโอ้โห ได้สี อาร์ จี บี มาซะงั้น ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนสีเลยอ่ะอ้าวหรือว่าสีมันเปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอ้โหไม่นะ อย่าบอกนะสีผมหายไปแล้ว โอ้โหจบเลย ฮึบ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 โอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมมันยากจังฮึบ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องซิกแซกเหรอฮึบ โอ้ยเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบฮึบปึ๊บนี่เอ้ยเบรก ฮึบ ฮึบอุ้ยได้แล้ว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 นี่นี่นี่ฮึบปุ๊บ ฮึบโอ้โอ้โอ้ เขาเรียกว่า professional โอ้ โอ้ตาย <laughs> ชิวๆครับชิวๆชิวๆชิวๆวุบหุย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 โอเคตรงนี้ต้องซิกแซกหรือเปล่าใช่ปะนั่นไงจริงด้วย เอาใหม่ครับเอาใหม่ฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้นิดนึงเบรกเบรกเบรกโอ้ย <laughs> มันเบรกไม่ได้อะทุกคนคือมันต้องตรงอย่างเดียวอะถ้าแบบเรากดถอยหลังใช่ไหมมันจะแบบเหมือนหักกลับมาอย่างเงี้ยเฉยๆอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอึ๊บปึ๊บ โอ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้ยไม่ได้อีกแล้ว ตรงนี้เหมือนว่าจะยากอยู่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ฮึบ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮึบโอเค รอดเรียบร้อยมาตรงนี้ชิวๆชิวๆนี่ มันมีจุดสิ้นสุด เอ้าตายซะงั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 มันมีจุดสิ้นสุดไหมครับเนี่ยฮึบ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  หรือว่ามันเป็นด่านผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะ ถ้ามันนานเกินเนี่ยผมอาจจะตัดเป็นตอนๆแล้วกันปึ๊บปึ๊บอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหต้องโดดเหรอ ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเครอดมา วุบวุบโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอียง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 โอ้โห มาดิมาดิจะยากสักแค่ไหนผมก็ผ่านได้ ฟุบโอ้ ซิ่งไปเลยฟุบ ฟุบนี่ ซิ่งไปเลยวุบว้า หลบแบบดิจิตอลเฮ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยปุ๊บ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 โอ้ล่วงไม่ได้ล่วงสิโดนเลเซอร์ฟืบโอเคตรงนี้ต้องปั่นตรงกลางฟุบโอ้ยไม่ได้ <laughs> โอ้โหว่าจะโชว์เซียนปั่นตรงกลางให้ดูซะหน่อยเฮ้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 ยโอ้ไม่ได้อีกแล้ว เอาใหม่ครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบซิกแซกฟุบ โอเค วูบวูบปึ๊บปึ๊บปึ๊บวูบปึ๊บ นี่ ผมน่ะเซียนอยู่แล้ว เอ้ยโอ้โหหลบไม่ได้ โอ้โหใกล้จะถึงอยู่แล้ว แต่ผ่านไม่ได้ซะงั้น ฮึบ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  เฮ้ยโอ้โหแขนเสื้อโดนไหม้ไปแล้วนะฮึบ โอเค ฟุบ ปุ๊บเฮ้ยอุ๊บปุ๊บ โอ้ยอือหือเกือบไปแล้วเกือบไม่ได้แล้ว checkpoint ฮึบโอ้โหแล้วตรงช่องซะด้วย อือหือเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่นี่นี่ โอเคมันชิว โอ้โหไม่ชิวแล้วไม่ชิวแล้ว ฮึบอุ้ยอือหือแค่เลี้ยวไปนิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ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  ปึ๊บเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยยาโอ้โห ล้อไปโดนซะงั้น ฮึบ ฮึบ ฮึบปึ๊บปึ๊บค่อยๆค่อยๆอึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้แล้วผมจะเลี้ยวเข้าไปทำไมวะเนี่ย โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ นี่ค่อยๆค่อยๆใช้สมาธิ ตรงนี้แหละฟึบนี่ผ่านเรียบร้อย เชดเขาวงกตซะด้วยโอ้โหง่ายอ่ะง่ายเขาวงกตง่ายๆ ฟืบฟืบฟืบปึ๊บ ตอนนี้ผมอยู่ด่านไหนก็ไม่รู้แล้วนะปั่นไปเรื่อยแล้วตอนนี้ฟืบ ฟืบซิกแซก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 วับ วับเรียบร้อยโอเคบันไดปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโอ้โหล้อเฉียดไปนิดเดียว เกือบละเกือบละเออปึ๊บปึ๊บขึ้นขึ้นไปขึ้นไปโอเค เรียบร้อยฮะ นี่แล้วก็ปั่นฟึบโอ้โหล่วงโอ้โหโคตรไกลทุกคนน่าจะไม่จบนะวันนี้ <laughs> โคตรไกลจริงทุกคน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 พี่ใจเย็นครับโอ้โหล่วงอีกแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่โอเครอดรอดชิวๆครับชิวๆปึ๊บนี่ เฮ้ยผมเห็นเพื่อนแล้วปึ๊บ เพื่อนรอด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนรอด้วยนี่ดู step พี่ดูสเต <laughs> โอ้โหกะจะโชว์ step เทพซะหน่อยปึ๊บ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 เพื่อนมันไม่ต้องโดดหรอกมันต้องปั่นแบบยาวๆเลย ดูพี่ดูพี่ครับดูดู ดู โคตรแรงจักรยานเราโคตรแรง โอ้โหโอ้โหโอ้โห แรงจัดแซงเพื่อนไปแล้วตอนนี้ฟุบโดดข้ามไป ฟุบโอเค วู้ฮู้อ้าวล่วงโอ้ไม่ถึงอีก โอ้ว้าว เอ้ยทำไมไม่ถึงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเพื่อนตามมาทันแล้วอ่ะ เฮ้ยปุ๊บ เฮ้ยเพื่อนถึงได้ไงวะ ผมไม่ถึงอะทุกคน อะไรวะ เฮ้ย เอาไอ้ลูกนี้มาบังอีก อย่าบอกนะผมจะจบอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะเฮ้ยอึ๊บอึ๊บโอเค เรียบร้อย ผ่านแล้วผ่านแล้ว ปึ๊บโหตรงนี้เขาวงกตเขาวงกต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนทางนี้เพื่อนทางนี้เพื่อน เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไปกันเลยซิ่งไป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 เลยวู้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 โอเคผ่านแล้วไปแล้วนะเพื่อน เราไปแล้วนะเราไม่รอแล้วว้าวอุ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ต้องซิกแซกไป ปึ๊บปึ๊บโอเคเฉียงเฉียงโอ้โหเกือบล่วงแล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโคตรไกลทุกคน คงต้องตัดเป็นตอนสองแล้วทุกคนเห็นไหมมันอีกไกลเลยนะดูนู่นเลยข้างหน้านู่นเลยนะเฮ้ยโอเคขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะซึ่งมันค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับถ้าผมเล่นต่อเนี่ยคลิปมันจะยาวเกินนะแล้วก็จะลงช้าด้วยนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาต่อกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปให้ถึงตรงนู้นเลยนะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับเออไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่านะก็รอติดตามดูกันใน part หน้าได้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใน part หน้านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย